อือหือถูกใจเด็กใต้อย่างแรงเลย จะถึงสองหมื่นแล้ว ไม่ต้องดีดกีตาร์แล้ว สวัสดีครับผมชื่อสุทินนะ สุทินนะไม่ใช่สุรินไม่ใช่สุราสุทินนะสุทิน วันนี้สุทินไม่เล่นกีตาร์ให้ฟังนะครับแต่จะมาเล่นนกเพนกวินให้ดูว่าไปกันเลยนี่ นี่กดเข้ามานี่มันจะมีวิธีบอกนะเล่นอย่างนี้อย่างนี้นะนี่เหมือนเดิมครับเหมือนเกมทั่วๆไป แจ็คแมมคิงตรงนี้นะบวกวิธีคูณทุกอย่าง นี่นี่นี่ลงมาลงมาไม่ยากเลยเล่นไม่ยากเลย ไปกันเลยครับผม วันนี้มีเท่านี้นะครับทุนมาเท่านี้นะสุทินเล่นมาเหลือแค่นี้นะครับ ไปกันเลย อือหู อันนี้เกมนกเพนกวินนะครับ น่ารักครับเกมน่ารักเหมือนสุทินเลย อือไม่รู้ว่าเกมนี้จะให้อย่างแรงเหมือนเกมอื่นหรือเปล่านะ ไปครับผม อือที่ถืออยู่นี่ไม่ใช่กีตาร์นะ มันใหญ่กว่ากีตาร์ครับ มันคือกีตาร์โอเคครับผมไม่ฮาก็ปล่อยปล่อยมันไป โอ้โห นิ่งอยู่นะนิ่งนิ่งอยู่เกมนี้ ไปครับยังไงสิ จะแตกไหมไม่เลยไม่เลยไม่ให้เลย เล่นเบ็ดเยอะไปหน่อยนะ ลงมา มาแล้วขึ้นร้อยแล้ว สวยครับ แล้วก็นิ่งครับผมยังนิ่งอยู่ อือหือ ยังไม่ให้เลยนะตอนนี้ โอ้โหทำไมมันเกลืออย่างนี้นี่ โอ้โหยังไงยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยนะเปิดมานี่ อือหือยังไงครับ อือหือไม่เท่านะไม่เท่าไหร่นะตอนนี้นะ ตอนนี้สุทินเริ่มเครียดแล้วนะ ให้ไหมสี่สิบหกสิบแล้วอือหือ สวยครับเริ่มสวยแล้ว เย้ยหมุนต่อ ไม่เอาขอเพิ่มมันเริ่มสวยแล้ว เพิ่มทีละนิดละนิดนะ วันนี้เงินจะเม็ดไหม ไม่หรอก เลย ยังไงต่อ อือหือ มันไม่เข้า free spin ให้ผมเลย สวยครับยังไงต่อ อือหือสวยนี่ อือหือ เอาเอาแล้วเอาแล้ว มันจะเป็นยังไงต่อ เฮ้ยจริงมะเนี่ย โอ้โห ให้อย่างแรงเลยเกมนี้มาแล้ว สวยครับผม จากใจเด็ก ใต้อย่างผมนี่ เล่นเกมนี้ไม่ยากเลยนี่ สุทินเป็นเด็กบ้านๆนะ เป็นเด็กบ้านๆเป็นเด็กเลี้ยงวัวโอเคครับไปกันต่อครับสวย <coughs> ไอครับโอเคครับยังไงต่อ อือหือ มาน้อยแต่มานะ ยังไม่พอค่าสตอเลย ยังไงอือหือ สวยครับผม สวยกว่ามิสแกนอีกดอกนี้อือหือยังไง ก็ยังดีนะยังได้นะอืม ใครอยากมาจับนกเพนกวินกับกับสุทินนะ แนะนำนะมีลิงก์อยู่ตรงคอมเมนต์นะครับผมน้องๆหนูๆอายุไม่ถึง ต่ำกว่าสิบขวบอะห้ามเล่นนะครับผมโอ้โหมันต้องสิบแปดไม่ใช่หรอสุทินเป็นคนหลงหลงลืมลืม มาครับ โอ้โห แตกตั้งนานตอนนี้ได้แค่สองพันนะ สองพันยังไม่พอค่าสตอสุทินเลย เร็วให้มาอีกนะ แต่เวลาแตกนี่มันจะนานอยู่นะนี่ ยังไงครับโอ้โห สวยงามครับผม อย่างแรงเลยอย่างแรงเลยตอนนี้ ห้าร้อยเบาๆ มันเริ่มแค่วแค่วแล้วตอนนี้ ยังไงอันนี้มันคือปลาปักกระเป้าหรือเปล่า ที่ใต้ก็มีนะปลาปักกระเป้านี่ โลสวยครับ ยังไงครับผม เกมน่ารักมากเลยมีนกแพนกวินถือค้อนคอด้วยไอ้ชี้หาย สวยครับผม ลงมาครับแปดสิบสี่บาท ถูกใจเด็กได้อย่างแรงเลย จะถึงสองหมื่นแล้ว ไม่ต้องดีกีตาร์แล้ว สวยครับผม ให้แล้วให้ขนาดนี้ ถูกใจอย่างแรงเลย ลงมาครับ ไม่เกลือนะวันนี้ตอนแรกนึกว่าจะเกลือเห็นนิ่งๆนะ มาครับโหปลาหมึกปลาหมึกแล้วยังไงปลาหมึกน่ารักมาก โอ้ยเข้าทีนี้ใช้เวลานานเหมือนกันนะเกมนี้นี่ สวยครับ จะสองหมื่นแล้ว เฮ้ย ทำไมมันได้ง่ายอย่างนี้นะ ตอนแรกนึกว่ามันจะไม่ได้นะเกมแบบนี้นี่ สวยครับผมอือหืออันนี้อะไรนี่แมวน้ำนี่ อืม มีทุกอย่างเลยนะเกมนี้นี่ โอ้โหยังไงครับเข้ายะนานๆนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ ขอให้เข้านานๆนะ อย่าพึ่งจบนะ อ้าวจบแล้วเหรอ กำลังนับตังค์เพลินๆเลย กำลังนับตังอย่างเพลินๆเลย อืมสวยงามครับอย่างน้อยก็ได้มาสักสองหมื่นนะ สวยแล้วอย่างนี้พอแล้วค่าข้าวนี่ ยังไงต่อเฮ้ย อ้าว เริ่มไม่น่ารักแล้ว หรือว่านกเพนกวินเริ่มไม่น่ารักกับสูจินแล้ว ไม่น่ารักอย่างแรงเลย มันนิ่งใส่แล้ว อือหือสิบสี่ หมุนสุดท้ายแล้วไม่ต่อเรียวนะ โอ้โหสี่สิบแปดเอง เอาเป็นว่านะสูจินว่าเดี๋ยวสูจินพอเท่านี้ก่อนดีกว่านะ ได้แล้วต้องรีบเลิกนะหมายถึงเกมนะไม่ใช่ผู้หญิง <laughs> โอเคครับ เจ็ดหมุนสุดท้ายนี่ หกห้า สี่ โอ้ย ก็ยังดีครับ อืมอย่างแรงเลยอย่างแรงแค่นี้ก็ได้มาตั้งหมื่น อืมสุทินว่าสุทินพอเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับทุกๆท่านนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สุทินด้วยนะ โอเคครับอยากให้เล่นเกมไหนคอมเมนต์เข้ามาได้เลยขอบคุณทุกคนที่รับชมกันนะครับบ๊ายบายครับนี่